รีวิวงบหุ้น DOHOME นะครับไตรมาสสอง สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ บริษัท DOHOME จำกัดมหาชนนะฮะก็ลักษณะธุรกิจนะครับก็ทำค้าปลีกค้าส่งนะครับแล้วก็ให้บริการด้านวัสดุก่อสร้างอุปกรณ์แล้วก็ตกแต่งบ้านแบบครบวงจรนะครับเดี๋ยวเราไปดูงบกันนะครับ ก็ในงบของ DOHOME นะครับ กำไรของไตรมาสสองปีนี้นะครับก็จะทำได้แถวประมาณสามร้อยสิบห้าบาทนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยที่ทำได้ค่อนข้างเยอะที่หกร้อยหนึ่งล้านบาทนั่นเองนะครับกำไรเนี่ยลดลงนะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแล้วก็ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับถ้าเกิดแล้วเราดูเทียบกับไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าน้อยลงนะครับเทียบกับปีที่แล้วก็ถือว่าน้อยลงนะครับ เอ่อแต่โดยภาพรวมนะเรามาดูเรื่องของรายได้นะครับรายได้ของบริษัทเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับรายได้โดยภาพรวมของกิจการเนี่ยนะครับก็จะทำได้อยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับเก้าร้อยเอาแบบภาพรวมเลยกันเนาะ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะครับในของปีสองสิบนะครับสองสองนะครับก็คือ คิว สอง นะครับแล้วก็ปีเอ่อสองหนึ่งนะครับสองศูนย์สองหนึ่งนะครับรายได้เนี่ยทำไว้ที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับบวกขึ้นมานะฮะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าโอเคนะก็ถือว่ารายได้เติบโตดีนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยนะครับก็มีสาขานะครับขนาดใหญ่เนี่ยทั้งหมดอยู่สิบแปดแห่งนะครับซึ่งในคำอธิบายเนี่ยเขาก็เขียนบอกไว้แล้วนะครับหน้าจุด้านบนนี้เนาะนะครับมีสาขาที่เปิดให้บริการทั้งหมดสิบแปดสาขานะครับแล้วก็มีขนาด DOHOME ToGo นะครับซึ่งเป็นขนาดสาขาขนาดเล็กหน่อยนะครับก็มีทั้งหมดอยู่เก้าสาขา นะครับ ก็โดยภาพรวมของตัวงบการเงินเนี่ยนะครับก็สาเหตุก็คือว่าหลักการหลักเอ่อโดยหลักเนี่ยก็คือว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยเขา drop ลงนะครับ สาเหตุนะฮะเนื่องจากว่าในปีที่แล้วเนี่ยเขาขายวัสดุก่อสร้างโดย product เหล็กนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยราคาเหล็กค่อนข้างดีนะแต่ปีนี้ก็ไม่ได้ดีเหมือนปีที่แล้วนะครับก็เลยทำให้กำไรขั้นต้น drop ลงนะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับจากกำไรขั้นต้นนะครับปีที่แล้วนะฮะทำได้นะครับเดี๋ยวผมขอเขียนให้แล้วกันนะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับปีนี้นะครับก็เป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับกำไรขั้นต้นปีที่แล้ว ยี่สิบสองจุดเจ็ด นะครับปีนี้ สิบหกจุดแปด นะครับก็เลยทำให้ drop ลงมาที่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก Product Mix นะครับ จาก ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ สิบหกจุดแปด นะก็ถือว่าลดลงมาเยอะนะครับผมก็มองว่าในปีที่แล้วเนี่ยอาจจะกำไรขั้นต้นเนี่ย Gross Profit Margin น่ะดูดีเกินจริงนะครับส่วน เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยถือว่าค่อนข้างเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะครับ เอส จี แอนด์ เอ นะครับบริษัทนี้นะครับ ก็จากที่หกร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับแล้วก็กระโดดมาเป็นเก้าร้อยหกนะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมา สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกิดจากการที่เขานะครับมีค่าใช้จ่ายในการเปิดสาขาใหม่นะครับก็ทำให้ค่าเสื่อมราคาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เออเกิดกับ ค่าเสื่อมราคาเพิ่มขึ้นจากการปรับปรุงสาขาเก่าด้วยทั้งสาขาใหม่ก็มีค่าเสื่อมราคาและปรับปรุงสาขาเก่าด้วยนะครับแล้วก็รายจ่ายค่าพนักงานทั้งในสำนักงานใหญ่นะครับและสาขาที่อยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับเพื่อรองรับการเปิดการเติบโตของบริษัทในอนาคตนะฮะก็เลยทำให้ภาพรวมนะฮะ net margin ของเขาเนี่ยนะครับก็เหลือเพียงแค่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองจากปีที่แล้วนะที่ทำได้ค่อนข้างดีนะฮะที่ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าลดลงมาเยอะนะครับส่วนตัวผมมองว่า net margin ของปีนี้ก็ถือว่าต่ำเกินจริงนะครับส่วนปีที่แล้วเนี่ยผมก็มองว่าอาจจะสูงเกินจริงดังนั้นโดยภาพรวมของ DOHOME เนี่ยผมก็มองว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติสาขาเขากลับมาเปิดตามปกติได้นะครับแล้วก็ค่าเสื่อมราคาไม่ได้เยอะขึ้นนะครับก็คือเรื่องของมีเรื่องของคุ้มค่าเสื่อมราคามากขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังเปิด margin ของเขาเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับ DOHOME เนี่ยเขามี margin กันที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคนะ ก็ margin เขาประมาณสี่หน่อยๆนะสี่หน่อยๆนะครับอันนี้อาจจะรวม เอ่อไตรมาสหนึ่งมาด้วยนะก็คือผมก็มองว่าไตรมาสเอ่อ margin net margin เขาประมาณสี่กว่าๆก็ถือว่าโอเคนะกลางๆก็สัก สี่จุดห้า ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทรงรายได้นิดหนึ่งนะครับ รายได้โดยภาพรวมก็ยังดีขึ้นนะเพียงแต่ว่า จี พี เอ็ม เนี่ยเขา drop ลงเนื่องจากว่าราคาเหล็กปีนี้ไม่ได้ดีเหมือนปีที่แล้วนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยนะครับ Same Store Sales Growth ก็ยังทำได้ดีนะอันนี้ถือว่าผมมองว่าเออเป็นภาพที่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละสาขาเนี่ยยังสามารถขายของได้เพิ่มขึ้นได้นะครับ อ่ะนะยังสามารถขายของได้เพิ่มขึ้นได้เออผมหาแป๊บนึงอาจเจอแล้วนะครับโดยสาเหตุนะการเพิ่มของรายได้ของสาขาเดิมเนี่ยนะครับ Same Store Sales Growth นะฮะ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นเนี่ยทุกท่านก็สามารถอ่านได้จาก เอ็ม ดี แอนด์ เอ ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะได้ง่ายขึ้นหน่อยนิดนึงนะฮะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวผมเขียนให้ เอส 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 จี นะครับก็บวกไป สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะดังนั้นเนี่ยโดยฝั่งของรายได้เนี่ยผมมองว่ายังโอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่า Gross Margin อ่ะมัน drop กว่าปีที่แล้วนะซึ่งก็มองว่าปีที่แล้วอ่ะดีเกินจริงปีนี้ก็กลับมาสู่ราคาปกตินะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็โดยภาพรวมก็ประมาณนี้น่าจะพอเห็นภาพนะครับ ไปดูนิดหนึ่งว่าตอนนี้กราฟราคา DOHOME ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับราคาปิดเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับปิด สิบสี่จุดเก้า นะครับแต่ไปดูกราฟ day ดีกว่านะครับกราฟ day ประมาณนี้นะครับราคาก็ไหลลงมาเรื่อยๆตามผลประกอบการของปีนี้ที่ไม่ได้ดีกว่าปีที่แล้วนะครับแต่โดยไส้ในผมก็มองว่าเออ DOHOME ก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่ารายได้ก็เติบโตขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นตัวนี้ก็ผมก็มองว่าน่าทำการบ้านเหมือนกันนะครับก็อาจจะรอจังหวะที่คุ้มๆเหมาะสมนิดหน่อยนะครับอาจจะลองต่อราคานิดหน่อยผมว่าก็พอโอเคนะครับโดยภาพรวมถือว่าโอเคเพียงแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นปีที่ดีเกินจริงไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมไปดูทรงกำไรนะปีแล้วดีเกินจริงแน่นอนแต่ถ้าเกิดมุดเราไม่เอาปีที่แล้วอะที่ครึ่งปีแรกจำได้ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองที่ราคาเหล็กมันดีตัดออกไปเนี่ยผมมองว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดว่าสมมติเราเอา DOHOME ปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยไปเทียบกับสองพัน ยี่สิบ อะนะครับ สองพันยี่สิบ ก็เทียบไม่ได้นะ เทียบ สิบเก้า เลยว่ะ เอาปีก่อนโควิดเนี่ย ผมก็มองว่าเออ DOHOME ก็ถือว่ามีการเติบโตที่ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีศักยภาพนะครับ ก็ฝากทุกท่านลองติดตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่ผมจะมารีวิวงบให้คร่าวๆนะครับ ว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ ผมไม่ได้แบบเจาะลึกถึงขั้นเปิด Excel อยากให้ดูตัวไหนเพิ่มฝากคอมเมนต์มานิดนึงนะครับ แล้วก็อยากให้ปรับปรุงติอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาได้ เพราะว่าเพิ่งลองทำคลิปแรกนะครับ อันนี้เป็นคลิปเปิดประเดิมเลยนะ ไม่แน่ใจว่าทุกท่านชอบไหมนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราเจอกันใน ตัวถัดๆไปกันนะครับ